สวัสดีค่ะ หากจะพูดถึงเกาะยอแล้ว คุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะนึกถึงผลไม้อร่อย รวมทั้งอาหารทะเลที่สดค่ะ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เกาะยอขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก ก็คือผ้าทอค่ะ และวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผ้าทอเกาะยอ และไปดูความสวยงามของผ้าทอเกาะยอกันค่ะ
เกาะยอ เป็นเพียงเกาะเดียวในทะเลสาบสงขลาตอนล่าง อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองสงขลา การเดินทางมายังเกาะยอ มีสะพานติณสูลานนท์สองช่วง เชื่อมเกาะยอกับฝั่งอำเภอเมืองสงขลา และอำเภอสิงหนคร เกาะยอมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 9,275 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นไหล่เขาและที่ราบตามเนินเขา เหมาะแก่การเกษตรกรรม ผ้าทอเกาะยอ เป็นศิลปหัตถกรรมเก่าแก่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างหนึ่งของจังหวัดสงขลา การทอผ้าของชาวเกาะยอมีมาช้านาน ปัจจุบันเกาะยอมีกลุ่มทอผ้าทั้งหมด 3 กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มราชวัตร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทอผ้าเกาะยอ และกลุ่มร่มไทร
ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับกลุ่มราชวัตรแสงส่องล่าที่ 1 เป็น1ใน 3 ของผ้าทอเกาะยอ และผ้าทอเกาะยอนะคะ ก็ยังเป็นสินค้าโอท็อปนะคะของตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ในปี พ.ศ. 2482 ชาวเกาะยอได้พัฒนาการทอผ้าจากกี่มือมาเป็นกี่กระตุก เพื่อให้มีประสิทธิภาพการทอเร็วขึ้น โดยการเข้ามาสอนของครูชาวจีนจากเมืองเซี่ยงไฮ้สองคน คือ นายยี่สุ่น และนายพุดดิ้น ทำให้การทอผ้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และเริ่มมีการผลิตออกจำหน่ายสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาชมขั้นตอนการทอผ้าของกลุ่มผ้าทอราชวัตรกันเลยค่ะ
ในปี พ.ศ. 2547 กลุ่มราชวัตรได้รับการคัดสรรผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาวในระดับประเทศ จึงเป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป ผ้าทอสีสันสวยงามสดใส ทั้งลายดอกรัก ดอกพิกุล ลายหยดน้ำ ลายลูกแก้ว และลายราชวัติ เป็นส่วนหนึ่งของผ้าฝ้ายทอมือที่ขึ้นชื่อของตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เรียกกันว่าผ้าทอเกาะยอ ซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างจากที่อื่น มีลายผ้าที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเกาะยอ และตัวผ้าสามารถคืนรูปได้ดี ดูแลรักษาได้ง่าย ทำให้ผู้คนนิยมมาเลือกซื้อผ้าทอเกาะยอ
ค่ะแล้วสำหรับราคาของผ้าทอราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้ผ้าทอของเราของกลุ่มราชวัฒน์เองก็จะอยู่ที่หลาละ250 บาทต่อหลาทุกลาย เพราะเมื่อก่อนจะแยก4ตะกอเท่านี้6ตะกอเท่านี้8ตะกอเท่านี้ แต่ตอนนี้ทุกลายเท่ากันหมดหลาละ250 บาทกำลังจะเพิ่มเนื่องจากว่าเส้นใยมันดีดตัวสูงขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเส้นใยที่ผลิตก็คือสั่งจากกรุงเทพกรุงเทพก็มีค่าแรงที่เพิ่มขึ้น
ผ้าทอเกาะยอ สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ต กระเป๋า เสื้อสุภาพบุรุษ และเสื้อสุภาพสตรี
ค่ะ เรียกได้ว่าผ้าทอเกาะยอนั้นมีความสวยงาม และมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมเดินทางผ่านเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาแล้วก็ อย่าลืมแวะเลือกซื้อเลือกชมผ้าทอเกาะยอผืนที่ถูกใจคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ